สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาเจอกันอีกคลิปนะครับ อี พี นี้ก็คือ หลังจากที่เราโป๊แล้วขัดไปนะฮะรอบตอนนี้ก็จะมาพ่นสีรองพื้นอีกรอบนะมาดูว่าร่องรอยเราจะเก็บได้อีกเท่าไหร่นะครับนะฮะหลังจากที่เราขัดไปแล้วนะฮะครั้งที่แล้วนะฮะ อี พี สี่ อี พี นี้นะฮะ อี พี เราก็จะมาพ่นสีรองพื้นกันอีกรอบหนึ่งเอ่อมันก็ยุ่งยากหน่อยนะฮะเราทำไม่ค่อยเป็นด้วยนะครับ ก็ฝึกไปนะฮะ ใครที่พอจะมีสตุ้งสตังก็ <laughs> ไปจ้างเขาแล้วกันนะครับ ความยุ่งยากลำบากก็มีอยู่พอสมควรนะครับ อันนี้ก็ค่อยๆทำไปครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาพ่นสีรองพื้นกันนะฮะ แล้วก็ดูว่ารอยที่เราได้เจียหรืออะไรไปมันยังต้องมาเก็บ เดี๋ยวเราต้องเก็บโป๊อีกรอบนึงนะครับผม นะฮะ ก็ค่อยๆทำไปครับ โอเค เดี๋ยวเรามาพ่นกันครับผม ตอนนี้ก็มาพ่นกันนะฮะ ตอนนี้ก็ใช้ภาพความเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่า ช่วงที่พ่นก็บางตอนลืมอัดไว้นะครับ อันนี้เราก็ขี้เกียจจะล้างกงล้างกานะฮะ ก็เราใช้สีรองพื้นแบบกระป๋องนะฮะของ ที โอ เอ นะครับผม อันนี้ทำงบน้อยนะฮะ ก็ผิดถูกหรือไม่ถูกต้องยังไงก็อย่าว่ากันนะครับผม โอเคนะฮะ เนี่ยฮะก็ได้ประมาณนี้พอดีคลิปช่วงที่พ่นไปลืมกดอัดไว้นะฮะ เรามาดูกัน ก็ประมาณนี้นะฮะ พอพ่นเสร็จ เดี๋ยวเราก็รอแห้งนะครับผม แล้วก็จะดูพื้นผิวนะฮะว่าตรงไหนที่ยังมีรอยที่ว้าวๆแหว่งๆหรืออะไรเงี้ย แล้วก็มาเก็บโป๊บางอีกรอบนึงฮะเนี่ยครับ อันนี้ก็พ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้จะสั้นนิดนึงนะฮะ ว่าช่วงพ่นไม่ได้กดอัดไว้ครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะ ยังไงก็เดี๋ยวจะเรามาเก็บพื้นอีกทีหนึ่ง เก็บโป๊อีกทีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวก็ต่อติดตาม อี พี ต่อไปกันนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิปเท่าไหร่นะฮะ ยังไงก็ติดตามกันไปครับ ก็อย่างโทรศัพท์ก็อาจจะมีบางคลิปนะฮะ ถ้าเกิดมีคนมาให้ทำแล้วก็จะได้ได้อัดกันบ้างนะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวทำรถกันไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ยังไม่มีงานอะไรมาก โอเคนะครับ ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ กดติดตามกด กันด้วยนะครับ ทางช่องเรา นะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมาเก็บกันนะครับผม เห็นนิดหน่อย นะครับเราไม่มีไกด์โค้ดไม่มีอะไรนะฮะเวลาเราขัดเราก็เลยต้อง พ่นอย่างเงี้ยจะได้รู้ว่า รอยเราเยอะไหมฮะอย่างที่เราโป๊ครั้งแรกไปนะฮะเนี่ยอันนี้เราขัดเก็บรอยก็มีนิดหน่อย นะครับอาจจะไม่เนียนนะครับ ก็ก็พอแบบถูๆไถๆไปนะฮะก็คือแบบเอาพยายามเอาให้เก็บให้มันเรียบที่สุดนะครับ นะครับ นะฮะสีกระป๋อง นะฮะของวินนะอ๋อไม่ใช่ ที โอ เอ นะของวินนะฮะ สีรองพื้นนะครับ ถูกๆครับกระป๋องห้าสิบบาท งบน้อยครับผม นะฮะก็จะมีรอยหน่อย เดี๋ยวก็มาเก็บโป๊กันนะครับเจอกัน อี พี ต่อไปครับผม สวัสดีครับ